สินค้ารถนะครับภายในร้านฮิปโปของเรานะครับ myNPE นะครับซึ่งของ myNPE นะครับก็จะมีสินค้ารถโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้มีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับในส่วนของ Power Amp นะครับก็จะมีเป็นของ myNPE รุ่น D 8004 นะครับก็ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 19,813 บาทนะครับแล้วก็ราคาลดลงมานะครับอยู่ที่ 15,850 บาทนะครับใครสนใจตัวนี้ก็สั่งซื้อได้นะครับตัวต่อมานะครับเป็นตัว 8002 นะครับ 802 ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีนะครับตัวนี้กำลังขับก็8 โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับก็วัตต์เท่ากันนะครับกับตัว 8004 นะครับแต่ตัวนี้จะได้เปรียบในเรื่องว่าเป็นแอมป์4 Channel นะครับตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ 12,375 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 9,900 นะครับใครสนใจตัวนี้ก็สั่งซื้อได้ครับต่อมาครับเป็น EQ นะครับ EQ 1 ชั้นนะครับข้างละ 15 band เป็นของ myNPE เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น MEQ 215 นะครับราคาปกติอยู่ที่ 2,400 นะครับราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,920 บาทนะครับใครสนใจตัวนี้ก็สั่งได้ครับตัวต่อมาเป็นว่า Power Amp รุ่นใหญ่ครับตัวนี้ก็ขับ 8 นะครับไม่ว่าจะเป็น 8 นิ้วข้างละ 2 ถึง 3 นะครับตัวนี้แล้วก็ยังโหลดที่ 2 โอห์มได้นะครับ ตัวนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 21,125 บาทราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับเป็นรุ่น RA 21200 นะครับตัวนี้เป็น Power Amp 2 Channel นะครับขนาด 3U ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น myNPE นะครับ D402 นะครับตัวนี้ก็ราคาโปรโมชั่นเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 7,900 นะครับจากปกติอยู่ที่ 9,875 บาทนะครับอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับตัวนี้เป็น Power Amp รุ่น D4002 นะครับของ myNPE มีคอร์สด้านหลังนะครับตัวนี้กำลังขับ 8 โอห์มอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับแล้วก็ 4 โอห์มอยู่ที่ 600 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ขับเสียงกลางเสียงเบสได้ครับผมตัวต่อมานะครับเป็นรุ่น A Series นะครับ A 2002ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับของ A 2002รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 4,600 บาทนะครับ 4,600 บาทขับเสียงกลางนะครับแนะนำขับเสียงกลางนะครับถ้าขับ sub ก็ไม่เกิน 15 นิ้วนะครับได้ข้างละใบตัวนี้กำลังขับไม่สูงครับ 8 โอห์มอยู่ที่ 200 วัตต์นะครับผมตัวต่อมานะครับเป็น HB 41,000 นะครับตัวนี้ 8 โอห์มอยู่ที่ 1,000 วัตต์ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,500 วัตต์ต่อ channel นะครับตัวนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 21,125 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นครับเอาไปเลยครับอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับตัวนี้ครับผมมีคอด้านหลังด้วยต่อมานะครับเป็น EQ 2 ชั้น 31 band นะครับตัวนี้เป็นรุ่น VQ 231นะครับเป็นราคาปกติอยู่ที่ 2,738 บาทนะครับเอาไปเลยครับในคลิปนี้ก็อยู่ที่ 2,190 บาทนะครับเป็น EQ 2 ชั้น 31 band VQ 231ครับต่อมานะครับเป็น cross 3ทางนะครับ cross 3ทางตัวนี้ก็ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 2,230 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นครับเอาไปเลยครับอยู่ที่ 1,790 บาทเป็น cross 3ทาง myNPE VX 234ครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับสนใจนะครับสินค้าตัวไหนก็สั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปเดลของเราครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่จ้าครับผมสวัสดีครับ